สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาตั้งผู้ดูแลเพจนะครับ หรือเพิ่มผู้ดูแลเพจนะครับ เราเข้าไปตั้งก็คือเราก็เป็นฐานะผู้ดูแลอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเข้าไปเลยนะครับ เราเข้าไปได้ 2 ที่นะครับ ที่แอป Facebook หรือว่าที่ Business Suite นะครับ ก็คือที่แอปนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปทำตรงนี้ได้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทั้ง 2 ที่เลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook นะครับ ตอนนี้ยังเป็น Facebook Profile นะครับ เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนเพจนั้นเป็นโปรไฟล์แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Facebook หลักของผมนะครับ แล้วทีนี้เรามาจิ้มตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหาเพจที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ สมมุติว่าผมต้องการเปลี่ยนเพจนี้นะครับ เราก็ติ๊กไปนะครับ เข้าไปที่หน้าหลักของเพจนั้นนะครับ อันนี้คือเพจนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เรากดเข้าไปตรงนี้อีกครั้งนะครับ อันนี้คือหน้าหลักของเพจนี้นะครับ แล้วทีนี้ตรงนี้นะครับ เมนูเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับของ Facebook นะครับ การตั้งหรือว่าการเพิ่มผู้ดูแลเพจนะครับเขาอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ ดูเครื่องมือเรากดไปเลยนะครับ แล้วทีนี้มาดูที่เมนูตรงนี้นะครับ สิทธิ์การเข้าถึงเพจนะครับ เรากดไปเลยนะครับ คือปัจจุบันนี้นะครับ ผมได้ตั้งไว้ 2 คนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะตั้งเพิ่มนะครับ เราก็สามารถที่จะมากดเพิ่มตรงนี้เพิ่มใหม่นะครับ หลังจากนั้นเรากดถัดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องค้นหาเราต้องรู้จักชื่อคนนั้นแล้วนะครับ เราจะตั้งใครนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้ค้นหาเจอนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งคนนี้นะครับ ผมคลิกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะให้สิทธิ์คนนี้แค่ไหนนะครับ ว่าเทียบเท่าเราหรือเปล่านะครับ ถ้าเทียบเท่าเราก็หมายความว่าเขาก็สามารถที่จะลบเราออกจากการเป็นผู้ดูแลได้นะครับ เราต้องไว้ใจคนนั้นจริง ๆนะครับ อย่าตั้งเขาให้มีสิทธิ์สมบูรณ์เท่ากับเรา เพราะว่าเราเกรงใจเขานะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดผลเสียซึ่งมีตัวอย่างเยอะแยะมากเลยนะครับ ถ้าเราเปิดตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราจะให้สิทธิ์คนผู้นี้นะครับ เทียบเท่าเราเลยนะครับ ดังนั้นอย่าเผลอไว้ใจใครง่าย ๆนะครับ เราปิดตรงนี้ไว้นะครับ อย่าให้เทียบเท่าเรา เดี๋ยวเขาจะลบเราออกทิ้งนะครับ เมื่อผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็คือรหัสผ่าน Facebook ของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเราใส่รหัสแล้วนะครับ เรากดยืนยันเลยนะครับ หลังจากนั้น Facebook เขาก็จะเชิญไปที่คนนี้นะครับ เขาบอกว่าคำเชิญจะหมดเวลาภายใน 31 วันนะครับ เขาจะต้องตอบรับเรานะครับ ภายใน 31 วัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเข้าที่ Business Suite นะครับแอปนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีหลายเพจเราเปลี่ยนเพจอื่น เราก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ ว่าเพจไหนนะครับ สมมุติว่าผมเลือกเพจนี้แล้วกันนะครับ แล้วทีนี้เราจะเข้าไปตั้งแอดมินเพิ่มนะครับ ให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ จากนั้นให้ไปที่ตั้งค่านะครับ มาที่สิทธิ์การเข้าถึงเพจนะครับ แล้วเรามาที่เพิ่มคนนะครับ แล้วเขาก็ให้ใส่รหัสผ่านของเรานะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ เรากดดำเนินการต่อนะครับ เราค้นคนไหนที่เราจะให้ตั้งมาเป็น admin page นะครับ เราก็สามารถที่จะค้นตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมทำให้ดูแค่นี้นะครับ เพราะว่าคลิปจะยาวเกินไปนะครับ วิธีการก็เหมือนกับตอนแรกเลยนะครับ ที่เราเข้าไปในแอป Facebook นะครับ อันนี้คือแอป Business Suite นะครับ คลิปนี้เป็นการตั้งหรือเพิ่ม admin page ของเรานะครับ ด้วยมือถือนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ เข้าไปได้ทั้ง 2 ที่เลยนะครับ ที่แอป Facebook หรือแอป Business Suite ก็ได้นะครับ เข้าไปทำที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ